ผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับ ฝ่ายแดงทักษิณเล็กสจโต้งปราจีนครับฝ่ายน้ำเงินรุ่งกิจบอลุ่งโลด นี่ครับมาขยับเปิดเปิดเกมรุ่งกิจโอ้ยกำปั้นก็มาครับอือหือทักษิณเล็กดู โอ้โห ว้านี่ครับก็คือเป็นรุ่งกิจแหละครับต้องเปิดเกมเร็วครับเบียดถึงตัวติดมาถ้าทักษิณเล็กทำให้ยุบให้ย่นให้ได้ครับอือหือเดินช้านี่มาชกยากครับทักษิณเล็ก อ้าวตีวงในวงในนะกรรมการแยกออกมาก่อน
แม่มาถึงตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเกมของทั้งสองคนนะครับยังอยู่ในเกมครับ ก็ต้องดูแล้วครับว่าจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนเกมครับจุดพลิกของคู่นี้จะอยู่ตรงไหนครับแต่ว่าตรงนี้ครับทั้งสองคนยังทำหน้าที่กันได้อย่างดีเยี่ยมแล้วครับชกในเกมของตัวเองครับ
ว่ามวยเกรด เอ นี่พลาดเผลอนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับอ่าหลุดโดนซ้ายโหนไปโหนไปมาแต่ก็โดนเททิ้งไปครับจังหวะโหนนี่สวยเลยครับแต่ว่าจังหวะจบนี่ยังไม่สวยครับ
อ่ะมาทันกันแล้วครับระดับมาเกรด เอ บวกด้วยกันทั้งคู่มาเสียบเข้าไป ลุงกิจมาทักษิณเล็กก็เหน็บเอาคืน อืมโอ้โหโอ้โห มาเกือบตกเวทีครับ
แม่พยายามจะเด้งตีครับทักษิณเล็กครับ ถ้าตีธรรมดานี่มันก็เจ็บอยู่ครับแต่ว่าถ้าเด้งตีนี่มันได้สวยงามเพิ่มเข้ามาด้วยครับเอ้าเตะซ้ายแล้วโดนเกี่ยวครับลุงกิจขวางหน้าเสียบทักษิณเล็กแก้ยังไงครับพยายามจะกดลงมาแต่ว่าลุงกิจบิดลงไปแล้วก็ดีครับหักทิ้งลงไปเลยครับเอาละครับใส่กัน หนักกว่าเดิมครับทักษิณเล็กไม่ถอยแล้วครับยกนี้ครับ เดินชนครับเปิดหน้าแรกแล้วครับแต่ว่ารุ่งกิจยังมาในเกมของตัวเองครับใช้ความแข็งแกร่งอ้าวมาเกือบตกเวทีครับ
ว่ามวยตัวใหญ่นะครับจังหวะเข้าข้างเชือกแล้วเกือบเกือบตกเวทีไปเหมือนกันนะครับ อ่ะขยับซ้ายครับทักษิณเล็กรุ่งกิจวงในยัดตั้งไว้คืนได้ไหมตีคืนครับอ่าคู่นี้คู่นี้ภาคที่สามจะจบลงแบบไหนยังน่าสนใจครับจะไปปราจีนบุรีหรือระนองครับอ่ะรุ่งกิจขยับเดินวงในยัดเข่าไปครับอ่าทักษิณเล็กตั้งป้อมครับเตรียมจะหวดซ้ายครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับมาสายใครถึงก่อนซ้ายทักษิณเล็กอ่าแต่ว่ายังติดบังอ่ะลุงกิจ มาโอ้โหตอนนี้มา พยายามทำให้ทักษิณเล็กเดินเขาทำบ้างนะคุณติ๊บตอนนี้
เอาละครับจังหวะนี้ทักษิณเล็กล็อกดูดีครับรุ่งกิจเองก็ไม่เสียเปรียบครับ ไม่ยอมกันจริงๆครับไฟแต่หักไฟนี้นี่สมศักดิ์ศรีสมราคาครับเอ้าทักษิณเล็กเดินต่อ ขยับเบียดเข้าไปครับรุ่งกิจตั้งรับแล้วครับยกนี้ ยังไงครับจังหวะมีไหมโยกแข้งซ้ายติดบังรุ่งกิจโต้ไหมยังไม่โต้ครับ รับอย่างเดียวตอนนี้ครับบังไว้ก่อน
ว่าบีบหัวใจครับ
ยกนี้ก็ผัดกันรุกผัดกันรับครับต้นๆนี่ทักษิณเล็กเดินก่อนแต่มาถึงตรงนี้ครับรุ่งกิจเดินบ้างนี่ครับผัดกันครับ สลับกันไม่ยอมกันเสียบ วัดความแข็งแกร่งครับ
นอกกับในนอกกับในครับนอกเป็นของทักษิณเล็กในเป็นของรุ่งกิจครับอ่ะอีกสามสิบวิยกสี่ในช่วงท้ายๆครับทักษิณเล็กขยับหาช่องอ่าซ้ายหวดหวดหวดไหมแข้งขวาไปยังโดนถีบทำลายจังหวะไว้ก่อนครับ
นี่นี่ครับมาดูลูกแก้ลูกกันครับมวยระดับแบบนี้โอ้โห มาเปลี่ยนหน้าที่กันบ้างครับ
บนเวทีดูว่าทั้งคู่ก็สู้กันมาเต็มที่แล้วครับ กรรมการบอกว่าขออีกหน่อยได้ไหมครับ ขออีกหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าคู่เอกก็อยากจะให้ชกสนุกเร้าใจทุกยกครับ
แล้วก็หันไปชูมือให้น้ำเงินครับ เป็นรุ่งกิจ บอลุ่งโลดครับ วันนี้ เอาชนะคะแนนทักษิณเล็กแบบสุดมันเลยครับคู่เอกนำรายการยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับ